ช่วงนี้กระแสรถไฟฟ้ามาแรงนะครับ ค่ายรถหรูอย่าง Porsche ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับ เปิดตัว The New All Electric Macan หรือ Macan โฟร์ นะครับ คันนี้ก็จะโดดเด่นด้วยซุ้มล้อโป่งนะครับ รองรับล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ไฟหน้าแบ่งออกเป็น สอง ส่วนชุดไฟ Daylight แบบ สี่ จุดฝังอยู่ในปีกช่วยเน้นความกว้างของตัวรถ โมดูลไฟหน้าหลัก พร้อมเทคโนโลยี แอล อี ดี Matrix ที่เป็นอุปกรณ์เสริมจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงเล็กน้อยที่ด้านหน้า เส้นสายหลังคาแบบ Porsche Fireline ประสานเข้ากับกระจกหลังแบบราบเรียบ บั้นท้ายโดดเด่นด้วยโลโก้ Porsche ถูกวางไว้ตรงกลางแถบไฟท้าย สาม มิติ Macan โฟร์ นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลและระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่นะครับ โดยมีหน้าจอถึง สาม หน้าจอด้วยกันประกอบด้วยหน้าปัดแบบโค้งขนาด สิบสองจุดหก นิ้ว และหน้าจอกลางขนาด สิบจุดเก้า นิ้ว และเป็นครั้งแรกที่ผู้โดยสารสามารถดูข้อมูลปรับตั้งค่าระบบ Infotainment ของตัวเองได้ ผ่านหน้าจอขนาด สิบจุดเก้า นิ้วของตนเองนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์เสริมเลือกติดตั้งได้ สำหรับ Porsche Macan โฟร์ คันนี้นะครับ ให้พละกำลังสูงถึง สี่ร้อยแปด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดที่ หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็ว ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน ห้าจุดสอง วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับ Porsche Macan โฟร์ คันนี้นะครับ มีราคาจำหน่ายที่ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท